รถเขาชนผมนะผมไม่ได้อะไรเลยผมจอดของผมอยู่เฉยๆแล้วตอนนี้เขาชนเสียงดังปั้ง ด้านขวามือของผมเนี่ยด้านคนขับเนี่ยพอเสียงดังปั้งปุ๊บเนี่ยกระจกผมพับไปเลยแล้วรถวิ่งไปนู่นเลย วิ่งไปนู่นแล้วรถไม่จอดตอนนี้ผมเลยตาม ผมไม่รู้ว่าเป็นคนแก่เป็นวัยรุ่นหรือเป็นอะไรคืออันดับแรกเขาไม่จอดเขาจอดซ้ายมือได้เขาไม่จอดแล้ว ผมก็เลยตามไป จะไปปาดหน้า พอถึงทางโค้งเขาปาดมอไซค์จนจะล้มอ่ะมันเหมือนอาการของคนหนีผมตามไปจนไปเจอตำรวจโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูคลิปกัน ชนแล้วหนีพี่ชนแล้วผม นี่ชนผมแล้วหนีนะ จอดกันครับจอดครับ
เดี๋ยวไปงี้หน่อยไปงี้หน่อย
ไปตรง นี่หน่อยค่ะเห็นอยู่เห็นอยู่กับรถมันติดค่ะเห็นอยู่ค่ะเห็น
มันไม่ที่จอดไม่มีที่จอด
ไม่ลุงน่า จะจอดจริงๆแล้วน่าจะจอดคุยกับผมก่อนเมื่อกี้นี้อย่าเพิ่งครับ
เปล่าครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปหลบตรงเนี้ย
ไม่เห็นค่ะไม่เห็นเดี๋ยวจอดตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคได้ครับ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
เขาชนรถผมแล้วเขาขับเลยมานี่ไง
โล
ผมไล่ตามมา
คุณรู้เรื่องยัง
เขาบอกเขารู้เรื่องแล้ว จะไม่ได้คุยเลยพี่ ชนรถผมแล้วหนีนะครับเมื่อกี้
คุณตรงไหนอ่ะ
จอดตรงไหน
เนี่ยถ้าลุงจอดดีๆผมจะไม่ตามมาเลย
มันที่มันแคบครับมันจอดไม่
ถ้าลุงจอดซ้ายมือผมต้องเหยียบตามมากระจกผมพับเนี้ย
เนี่ยมาโดนหน่อยอ๋อ
ขอโทษค่ะขอโทษ
ไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้ครับไม่ต้องไหว้ครับ
ขอโทษขอโทษอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ต้องไหว้
แกไม่เคยขับเข้ามาในนี้เออข้างหลังไงเนี่ย
ครับ
เป็นไรจะจกไง โอ้รถอะ
โอเค
มันเสียว
ไม่เป็นไร
ขอโทษด้วยไม่เป็นไรขอโทษ
ครับไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้ครับคุยกับลูกพี่ผมเอาคุยกับลูกพี่
ไม่ตรงนู้นนะแกจะ
เอาคืนตรงนี้
รถไปเฉียวเรา
พี่ดูความนี้เดี๋ยวพี่ดูความเสียหายเลยแล้วชนยังไงเดี๋ยวผมเรียกร้อยเวรมาเอายังไง
ครับครับ
ลองเขาพังไหมเกี่ยวกับกระจก
กระจกพับมาด้านหน้าเลยผมรู้
อ๋อแล้วมันพังตรงนี้
คือผมไม่รู้ว่าเป็นคนแก่หรือวัยรุ่นหรอกคือผมเห็นหนีไม่จอดผมก็ตามมาแล้ว
ไม่ได้หนีแล้วมัน
ไม่เป็นไร
แกไปยังเลี้ยวไปยังอยู่เนี่ยไปยึดไปยัง
มาจากไหนลูก
ผมมาจากตากครับ
ตาก
จังหวัดจะไปไหนครับเนี่ย
จะไปตากกันแน่
จะแวะมาเอาของที่เนี่ย
จะเข้าไม่ถูกไงจะถึงยังถึงยัง
ลองคุยเขาดูนะ
ทางไหนครับหน้า
เยี่ยม
ตกลงกันได้ไหม
เนาะ
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวลองดูเจ้าของมาก่อน
มัน มันเพราะรถ
ก็ลองดูครับครับไม่เป็นไรไหม
จะขับหัวเลี้ยวไป คิดว่าถึงทางเลี้ยวแล้วก็ต่อก็จะเลี้ยวเองมาบอกจ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วขอบคุณหลายๆเลยนะ
โอเคครับครับครับโอเคครับขอบคุณมากนะพี่นะ
อ๋อตกลง
จะหาที่ต่อ
โอเคครับ
ครับไม่เป็นไรลูก
แล้วจะเลี้ยวก็เลี้ยว
ลุงยังไงถ้าวันหลังลุงไปชนหรือเฉี่ยวอะไรอีกลุงจอดตรงนั้นก่อนชิดซ้ายจอดก่อน
ครับ โอ้ ถ้ารถติดรถอะไรก็ไม่ว่าอะไร
ผมบีบแต่เท่าไหร่ลุงก็ไม่จอดเมื่อกี้นี้นะ
ไม่มันไม่ได้นี่ใครก็บอก
โอเคครับ
ไม่แกไม่รู้จัก
เออ ไป
ขอบคุณหลาย
โอเคครับผมไม่ต้องไหว้ครับโอเคครับผมครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ
ๆโอเค
ใจเย็นนะคุยกัน
ผมขออนุญาตเอาคลิปไปลงนะครับขออนุญาตคลิปไปลงนะ
อาจารย์
ครับครับ คือไอ้จังหวะที่เขาชนเนี่ยผมนั่งอยู่จังหวะที่เขาชนเนี่ยปั้งพอปั้งปุ๊บผมเปิดกระจกเพื่อที่จะดึงกระจกกลับมาก่อนกระจกมันพับไปด้านหน้า พอดึงกระจกกลับมาปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บผมลงไปดูไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันเพราะรถเขาไปนู่นแล้ว ผมเลยเหยียบตามไปเลย แล้วเปิดกล้อง เหยียบตามไปพอไปถึงตามคลิปเลยครับพอไปถึงปลายทาง เปิดกระจกมา โอ้ผมนึกว่าเป็นวัยรุ่นที่ไหนได้มีแต่คนแก่หมดเลย3 คน มีแต่คนแก่และอีกอย่างหนึ่งสรุปเลยแล้วกัน ผมไม่ได้เอาเรื่องไม่ได้เอาความอะไรแค่บอกลุงไปนิดหน่อยว่า ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ ลุงควรจะจอดซ้ายมือก่อน รถจอดตั้งเยอะตั้งแยะที่จอดตั้งเยอะตั้งแยะข้างหน้า เขาไม่จอด จะให้ผมคิดยังไง เขาพยายามจะเลี้ยวเข้าซอยมอไซค์กำลังจะออกมาจากซอย เขาหักเลี้ยวเข้าไปเลยจนมอไซค์ตรงนั้นต้องเอ็นหลบไม่นั้นมอไซค์คันนั้นโดนชนอีก มันเหตุการณ์ทำให้ผมคิดว่าเขาหนีโดยที่ผมยังไม่รู้ว่าเป็นคนแก่ จนเข้าไปในซอยปุ๊บมันแคบมากเข้าไปไม่ได้ หรือว่ายังไงไม่รู้นะหรือเขาจะไม่ไปต่อไม่รู้นะแต่ผมไปได้เขาตรงนั้นแหละตรงตำรวจมาพอดี สรุปแล้วผมไม่ได้เอาเรื่องไม่ได้เอาความนะครับเพราะว่า พอลงไปดูแล้วรถไม่ได้เป็นอะไรกระจกมันพับได้อยู่แล้วพับไปด้านหน้าได้ด้านหลังได้ มันไม่ใช่กระจกอัตโนมัติเป็นกระจกธรรมดาสรุปแล้ว ก็ไม่ได้เอาเรื่องอะไรเขา ตามนี้ครับ